สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Klangthung Channel วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ถังพ่นยาพอดีผมเพิ่งสั่งมาจาก Lazada ครับ พอดี ที่ร้าน โพสต์บอกมาว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ ผมเลยสั่งมาประมาณ หนึ่ง พันสองร้อยสิบสี่ บาทรวมส่งครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูข้างในดูนะครับว่ามีของแถมหรืออุปกรณ์เสริมอะไรบ้างครับ ตัวนี้ก็ในที่โปรโมทขายก็ บอกว่าแรงดันประมาณ หกจุดแปด บาร์ ยังไม่เคยลองใช้เพราะแต่ก่อนนี้เคยสั่งประมาณ ห้าจุดห้า วันนี้ก็บาร์แรงกว่ากันหน่อย ก็ไม่รู้จะแรงขนาดไหน แต่เขาบอกสเปคมาว่าพ่นได้ไกลประมาณ สิบ เมตร จะลองทดสอบดูนะครับ นี่ครับยี่ห้อ วินแม็กครับ ครับแพ็คมันแน่นหนาดีมากเลยครับ กล่องลังก็ทำมาเหนียวหนาแน่นมาก กันกันกระแทกดี ครับสายพ่นก็ประมาณเมตรกว่า ขนาด สิบหก ลิตรนะครับ อันนี้ก็แถม นะครับ อันนี้ก็จะมีหัวพ่น หลายแบบครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพแบบฝักบัว แล้วก็จะมีที่ เก็บ หัวพ่นครับ แกนพ่น ถังก็เป็นพลาสติกหนามากครับ เหนียว แน่นมากเลยครับ แข็งมาก รุ่นที่เคยใช้บางยี่ห้อตรงนี้จะอ่อน อันนี้แข็งดีครับ อันนี้ก็เป็นก้านฉีด หัว ใหม่ดีมาก นี่ก็แถมหัวมา นี่ครับ นี่ก็แถมหัวมาแบบนี้ครับ สองอย่าง แล้วก็จะมีหัวทองเหลืองมาให้ด้วยครับ สีโอลิงสีสวยงามมากเลยครับ สีมรกต ส่วนมากซื้อตามร้านทั่วไปหัวทองเหลืองนี้ก็จะเคยเจอหัวมนๆครับ อันนี้เป็นหัวตัดเลยครับ ตัวนี้ก็จะนี่ครับ ยืดได้ โอ้ตัวนี้ก็สุบได้กระชับดีครับ บางรุ่นบางทีแค่จุกเฉยๆครับ อันนี้ สุบเข้าในเลยครับ ครับ อันนี้ก็จะมีที่กรองฝุ่นครับ แล้วก็สายสะพายก็จะเป็น นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นโลหะครับ อันนี้ก็เป็นโลหะชุบ นะครับ อันนี้จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จแถมมาให้ด้วยนะครับ นี่ก็ เตอร์ตัวนี้ก็สายยาวประมาณนี้ครับ สายเสียบปลั๊กก็ ครับยาวประมาณนี้ ถ้าความแรงกำลังพอดีตัวนี้ก็จะเร่งได้ผ่อนได้ โอ้เสียงเครื่องนิ่มมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบฉีดลองดูนะครับว่าจะแรงขนาดไหน หกจุดแปด บาร์ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกรอกน้ำก่อนนะครับ นะครับ ทดลองพ่นดูนะ พ่นแรง พ่นละอองได้แรงมากเลยนะ นะครับ ละเอียดเป็นฝอยดีมาก นะครับ เดี๋ยวลองปรับแหลมให้พ่นระยะไกลนะครับ โคตรแรงมากเลยครับเนี่ยพ่นได้ไกลเลยครับ สิบเมตร ครับพ่นถึง นะครับพ่นถึงยอดมะม่วงเลยครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ